ชีวิตน่าพิศวงของ ออปเพนไฮเมอร์ บิดาแห่งระเบิดปรมาณู จูเลียส โรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ บิดาแห่งระเบิดปรมาณู เมื่อเอ่ยถึงอาวุธนิวเคลียร์ที่มีอานุภาพทำลายล้างมหาศาลนั้น หลายคนมักนึกถึงเหตุโศกนาฏกรรมครั้งประวัติศาสตร์ที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิของญี่ปุ่น คนจำนวนไม่น้อยเข้าใจผิดคิดว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ผู้คิดค้นความรู้ทางทฤษฎีที่นำไปสู่การพัฒนาระเบิดปรมาณูนั้น คือผู้ที่จะต้องรับผิดชอบต่อมรณกรรมของผู้คนเรือนแสน ในช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง อย่างไรก็ตาม ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์กลับบันทึกชื่อของจูเลียส โรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ นักฟิสิกส์รุ่นน้องของไอน์สไตน์ชี้ว่าเขาต่างหากที่เป็นผู้มีส่วนรับผิดชอบโดยตรงต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ทั้งยังเป็นคนที่เกิดความสำนึกเสียใจอย่างมาก หลังทราบว่าอาวุธที่เขาประดิษฐ์ขึ้นได้ล้างผลาญชีวิตเพื่อนมนุษย์ไปมากมายเพียงใด เหล่านักประวัติศาสตร์ต่างชี้ตรงกันว่า ออปเพนไฮเมอร์ คือ บิดาแห่งระเบิดปรมาณู ตัวจริงเนื่องจากเป็นผู้บุกเบิกและดำเนินโครงการแมนฮัตตัน Manhattan Project ที่พัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกของโลกจนสำเร็จ ทั้งยังเป็นผู้แนะนำให้รัฐบาลสหรัฐรีบนำอาวุธร้ายแรงนี้ไปใช้เพื่อยุติสงครามโลกอีกด้วย ชีวิตของออปเพนไฮเมอร์นั้นน่าพิศวง และเต็มไปด้วยความขัดแย้งในตนเอง จากเด็กอัจฉริยะที่พุ่งทะยานสู่ความสำเร็จในวงการฟิสิกส์ยุคใหม่อย่างรวดเร็ว จนเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในหมู่นักวิทยาศาสตร์รุ่นเดียวกัน มาสู่การเป็นนักวิจัยผู้ทรงอิทธิพลอย่างยิ่งต่อการกำหนดนโยบายความมั่นคงของชาติมหาอำนาจในยุคหนึ่ง แต่ความสำเร็จนี้กลับนำพาเขาสู่วังวนความขัดแย้งทางการเมือง ซึ่งได้ทำลายชีวิตของเขาจนย่อยยับในที่สุด อัจฉริยะของวงการฟิสิกส์ยุคใหม่ ออปเพนไฮเมอร์เกิดที่นครนิวยอร์กของสหรัฐเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ในครอบครัวชาวยิวผู้มั่งคั่งที่อพยพมาจากเยอรมนี ตั้งแต่วัยเยาว์เขามีความสนใจในวิชาธรณีวิทยาและผลึกคริสตัลเป็นพิเศษ และได้เขียนจดหมายโต้ตอบเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กับเหล่านักธรณีวิทยาผู้มีชื่อเสียงอยู่เสมอ จนเมื่ออายุ สิบสอง ปี เขาได้รับเชิญให้ไปกล่าวปาฐกถาในการประชุมวิชาการทางธรณีวิทยาครั้งหนึ่ง โดยเหล่าผู้เชี่ยวชาญต่างไม่ทราบมาก่อนว่า ผู้ทรงความรู้ที่พวกเขาเชิญมาเป็นเพียงเด็กชายคนหนึ่งเท่านั้น การทดลองระเบิดปรมาณูในน่านน้ำของสหรัฐเมื่อช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ต่อมาออปเพนไฮเมอร์สำเร็จการศึกษาวิชาฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในอังกฤษ ก่อนจะคว้าปริญญาเอกในสาขาวิชาเดียวกันจากมหาวิทยาลัยเกิดทิงเงิน Göttingen University ของเยอรมนี เมื่อมีอายุเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น นอกจากผลงานด้านฟิสิกส์ควอนตัมและฟิสิกส์ดาราศาสตร์ ซึ่งรวมถึงการทำนายคุณสมบัติของดาวเคราะห์ขาวและขีดจำกัดของมวลในดาวนิวตรอนแล้ว ออปเพนไฮเมอร์ยังเป็นหนึ่งในนักฟิสิกส์ทฤษฎีคนแรกๆ ที่ได้ทำนายถึงการมีอยู่ของหลุมดำอีกด้วย โดยบทความวิชาการที่เขาเขียนรวมกับนักศึกษาในสังกัดของตนเองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ระบุว่า ในทางทฤษฎีแล้วห้วงอวกาศลึกที่ห่างไกลออกไปควรจะมีดาวฤกษ์ที่กำลังสิ้นอายุขัย ซึ่งแรงโน้มถ่วงของมันนั้นมหาศาลจนเกินหน้าระดับการผลิตพลังงานภายใน ออปเพนไฮเมอร์ยังมีความเป็นอัจฉริยะผู้รู้รอบและเก่งสารพัดไปทุกด้านหรือ Polymath Polymath โดยนอกจากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญฟิสิกส์เชิงทฤษฎีแล้ว เขายังมีความรู้ทางมนุษยศาสตร์และเข้าใจภาษาต่างประเทศถึงหกภาษา รวมถึงภาษากรีกและภาษาสันสกฤตด้วย เขาใช้ความรู้ในภาษาโบราณของอินเดีย อ่านและศึกษาคัมภีร์ภควัทคีตาของศาสนาฮินดูอย่างลึกซึ้ง จนเป็นที่มาของเหตุผลทางจริยธรรมที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจใช้ระเบิดปรมาณูยุติสงคราม ออปเพนไฮเมอร์เปรียบเทียบเรื่องนี้กับการปฏิบัติหน้าที่หรือธรรมะ ตามที่พระกฤษณะกล่าวสอนอรชุนในสนามรบ เพื่อให้สามารถหักใจเข้าทำสงครามประหัตประหารญาติของตนเองที่เป็นฝ่ายอธรรม ออปเพนไฮเมอร์กล่าวว่าเพื่อโน้มน้าวใจให้อรชุนลงมือปฏิบัติตามหน้าที่ของตน พระกฤษณะทรงแสดงวิศวรูป หรือร่างแท้จริงระดับจักรวาลของพระเป็นเจ้าที่มีหลายเศียรหลายกร พร้อมกับตรัสว่าบัดนี้เราคือความตายคือผู้ทำลายล้างโลกทั้งมวล ผมว่าเราควรจะมีความคิดที่คล้อยตามแนวทางนี้ จากบิดาแห่งระเบิดปรมาณูกลายเป็นศัตรูของมหาอำนาจนิวเคลียร์ ชื่อเสียงของออปเพนไฮเมอร์ในวงการฟิสิกส์ทำให้เขาได้รับเชิญจากรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งเพิ่งเข้าร่วมสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโครงการแมนฮัตตัน ซึ่งมุ่งคิดค้นและพัฒนาระเบิดปรมาณูในฐานลับกลางทะเลทราย ที่ห้องปฏิบัติการลอสอลามอส Los Alamos ของรัฐนิวเม็กซิโก โดยออปเพนไฮเมอร์และทีมงานใช้เวลาเพียงสองปีครึ่ง ก็สามารถประดิษฐ์ระเบิดปรมาณูลูกแรกของโลกได้สำเร็จ ไคเบิร์ตหนึ่งในผู้เขียนหนังสือชีวประวัติ โพรมีธีอุสชาวอเมริกันชัยชนะและโศกนาฏกรรมของเจโรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ วรรณกรรมรางวัลพูลิตเซอร์ ซึ่งถูกใช้เป็นเค้าโครงในการสร้างภาพยนตร์ ออปเพนไฮเมอร์ ซึ่งมีกำหนดฉายในประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ที่จะถึงนี้กล่าวให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ Life Science ว่า นอกจากความทะเยอทะยานของออปเพนไฮเมอร์แล้ว เหตุผลที่เขาตกลงรับเป็นผู้นำโครงการสร้างระเบิดปรมาณูนั้น ยังมาจากความเกลียดกลัวลัทธิฟาสซิสต์และพวกนาซีเยอรมนี ด้วยการที่เขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกมาจากเยอรมนี และรู้จักนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันอย่างไฮเซนเบิร์กดี ทำให้เขาเกรงว่าฝ่ายอักษกำลังนำหน้าทีมวิจัยของสหรัฐอยู่มากจนอาจจะประดิษฐ์ระเบิดปรมาณูได้ก่อน ซึ่งอาวุธดังกล่าวสามารถทำให้ฮิตเลอร์เป็นฝ่ายชนะสงคราม ภาพยนตร์ ออปเพนไฮเมอร์ ซึ่งมีกำหนดฉายในประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เบิร์ตยังระบุว่า ออปเพนไฮเมอร์มีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าระเบิดปรมาณูจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการยุติสงครามลงได้อย่างเด็ดขาด โดยเขาเล่าถึงการพบปะกับนีลโบ นักฟิสิกส์ชั้นนำของโลกชาวเดนมาร์กในวันสิ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งโบนั้นมีความเชื่อและความหวังในอานุภาพของระเบิดปรมาณูเช่นเดียวกันว่า เขาเอ่ยถามเมื่อเจอหน้าผมที่ห้องปฏิบัติการลอสอลามอสในทันทีว่า โรเบิร์ตมันใหญ่พอจริงๆใช่ไหม เขาอยากรู้ว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้นมันทรงพลังยิ่งใหญ่พอที่จะยุติทุกสงครามได้จริงหรือไม่ อย่างไรก็ตาม หลังการทิ้งระเบิดปรมาณูถล่มเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ ภรรยาของออปเพนไฮเมอร์ได้เปิดเผยต่อเพื่อนๆของเธอทางจดหมายว่า สามีของเธอมีภาวะซึมเศร้าและจมดิ่งลงสู่ห้วงของความสำนึกเสียใจอย่างลึกซึ้งหลังได้รับทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุสลดครั้งประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ แม้ภายนอกเขาจะดูสงบนิ่งและมีอารมณ์เป็นปกติก็ตาม นับแต่นั้นเป็นต้นมาออปเพนไฮเมอร์ได้เปลี่ยนแปลงจุดยืนที่เคยมีต่อโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาได้รู้ว่ารัฐบาลและกองทัพสหรัฐในยุคหลังสงครามโลกมีแผนจะเร่งผลิตและสั่งสมระเบิดปรมาณูเพิ่มมากขึ้นเพื่อป้องปรามค่ายคอมมิวนิสต์และก้าวขึ้นสู่ความเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์ที่ทรงพลังเหนือชาติอื่น ออปเพนไฮเมอร์เดินทางไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยเกียวโตของญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ออปเพนไฮเมอร์เริ่มส่งข้อความถึงผู้มีอำนาจและขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าสาธารณชนหลายครั้งว่า เขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายความมั่นคงใหม่ที่เน้นป้องกันประเทศด้วยการพึ่งภาคยุทธสั่งสมอาวุธนิวเคลียร์เพียงอย่างเดียว เขาชี้ว่าระเบิดปรมาณูนั้นไม่ใช่อาวุธสำหรับผู้มุ่งป้องกันตนเองแต่เป็นอาวุธของผู้รุกรานและผู้ก่อการร้ายซึ่งสหรัฐควรจะหาหนทางสร้างกลไกควบคุมระหว่างประเทศเพื่อสกัดกั้นไม่ให้มีการแพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ไปทั่วโลก ท่าทีของออปเพนไฮเมอร์ที่เปลี่ยนไปชนิดหน้ามือเป็นหลังมือบวกกับการที่เขาเคยมีประวัติเป็นผู้เห็นอกเห็นใจฝ่ายซ้ายและโลกคอมมิวนิสต์ทำให้อัจฉริยะผู้นี้เริ่มกลายมาเป็นศัตรูของชาติในสายตาของเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐยุคนั้น บรรยากาศทางการเมืองช่วงดังกล่าวกำลังถูกครอบงำด้วยลัทธิแมคคาธีซึ่งสร้างความเกลียดกลัวคอมมิวนิสต์และเน้นการล่าแม่มดไล่ปราบปรามและปิดปากผู้ที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามอย่างโหดร้าย ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ออปเพนไฮเมอร์ต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนอย่างไม่เป็นธรรมโดยคณะกรรมการพลังงานปรมาณูของสหรัฐ ผลการสอบสวนในครั้งนั้นทำให้เขาสูญเสียสิทธิ์เข้าถึงความลับด้านความมั่นคงของรัฐ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วก็คือความพยายามกำจัดเขาให้พ้นจากโครงการพัฒนาระเบิดปรมาณูนั่นเอง เจ้าคนโง่ของไอน์สไตน์ ก่อนจะถึงการสอบสวนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สร้างความอัปยศให้กับออปเพนไฮเมอร์อย่างยิ่ง เขามีโอกาสได้พบเจอกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ชื่อก้องโลกโดยบังเอิญที่สถาบันเพื่อการศึกษาวิทยาการชสันของมหาวิทยาลัยพรินซึ่งออปเพนไฮเมอร์เป็นผู้อำนวยการอยู่ ออปเพนไฮเมอร์กล่าวขอคำปรึกษาจากไอน์สไตน์ถึงเรื่องการสอบสวนทางการเมืองที่กำลังใกล้เข้ามา ซึ่งไอน์สไตน์ได้ให้คำแนะนำว่าโรเบิร์ตคุณจะกังวลไปทำไม ในเมื่อพวกเขาไม่ต้องการตัวคุณหรือคำแนะนำของคุณอีกต่อไปแล้ว ในเมื่อคุณคือฮีโร่ด้านปรมาณูอย่างแท้จริง คุณก็แค่ปลีกตัวออกมา แต่ออปเพนไฮเมอร์กลับอธิบายกับไอน์สไตน์ว่า คุณไม่เข้าใจหรอกอัลเบิร์ตผมต้องใช้สถานะและจุดยืนของผมเพื่อให้เรามีอิทธิพลต่อบรรดาผู้นำที่คอยกำหนดนโยบายของรัฐ ผมต้องคอยให้คำแนะนำพวกเขา เพราะพวกเขาไม่เข้าใจเทคโนโลยีนี้ดีพอ ผมต้องใช้ชื่อเสียงของตัวเองทำสิ่งที่ดีงาม เมื่อออปเพนไฮเมอร์เดินออกจากห้องไปแล้ว ไอน์สไตน์ได้หันไปพูดกับเลขานุการของเขาว่า เจ้าคนโง่ไปแล้ว ไอน์สไตน์ใช้คำว่านาในภาษายิดดิชกล่าวถ้อยคำข้างต้น ซึ่งคำนี้มีความหมายว่า คนโง่ อัจฉริยะทางฟิสิกส์อย่างออปเพนไฮเมอร์นั้น แม้ไม่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนด้อยสติปัญญา แต่ในสายตาของไอน์สไตน์แล้ว เขาทั้งโง่และซื่อรวมทั้งอ่อนประสบการณ์เกินไปในทางการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาอ่อนไหวและขาดความฉลาดทางอารมณ์ ได้นำภัยมาให้โดยไม่รู้ตัว ประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมน เคยกล่าวกับรัฐมนตรีต่างประเทศถึงความไม่พอใจที่เขามีต่อออปเพนไฮเมอร์ โดยตั้งฉายาให้กับนักวิทยาศาสตร์ต่ออัจฉริยะผู้นี้ว่า เด็กงอแง Crying Baby หลังออปเพนไฮเมอร์บุกเข้าพบทรูแมน เพื่อแสดงความกังวลต่อภัยนิวเคลียร์จากสหภาพโซเวียต พร้อมทั้งยื่นมือกวัดแกว่งไปมาต่อหน้าประธานาธิบดีและพูดว่า ท่านครับผมรู้สึกว่ามือผมเปื้อนเลือด เหตุการณ์นี้ทำให้ประธานาธิบดีทรูแมนขัดเคืองอย่างยิ่ง จนผู้นำสหรัฐบ่นกับคนสนิทว่า เขาบอกว่าตัวเองมือเปื้อนเลือดเพราะค้นพบวิธีใช้พลังงานปรมาณู ให้ตายเถอะ มือเขาเปื้อนเลือดไม่ถึงครึ่งหนึ่งของที่อยู่บนมือผมด้วยซ้ำ หยุดเที่ยวไปร้องไห้คร่ำครวญกับใครต่อใครไปทั่วได้แล้ว